แค่เราแตะไปเงี้ย นะฮะ กดง่ายกว่ากันบานเลยนะครับ นี่
Welcome to the puzzle game.
อ่าเรากดไปก่อน เนี่ยไฟมันไม่ดับเลยครับ เราต้องกดลึกๆ เนี่ยเราจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยครับ เนี่ย เราต้องกดย้ำเข้าไปฮะ เนี่ย ครับ สวัสดีครับ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ จากช่องพี่นัทจ๋านะครับ วันนี้พี่นัทจ๋าก็จะมาทำการ ทดสอบเจ้า Pop It ไฟฟ้านะครับ ระหว่างเวอร์ชั่นหนึ่งกับเวอร์ชั่นสองนะครับ ว่าตัวไหนมันจะกดดีกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจให้ทำทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ เราก็มามาดูกันเลยดีกว่าว่า ระหว่างเจ้า Pop It ทั้งสองสองตัวนี้ทั้งสองเวอร์ชันนี้เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองครับ ว่าตัวไหนจะเล่นดีกว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีเจ้า Pop It อยู่สองเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับ อ่า ซ้ายมือผมนี่จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ขวามือจะเป็นเวอร์ชันสองนะครับ การเล่นก็จะแตกต่างกันนะครับ คือว่าหนึ่งเรื่องอ่าปุ่มนะครับ ปุ่มกดมันจะไม่ smooth เท่ากับเวอร์ชั่นสองนะครับ มันจะไม่ smooth กดไม่ดียังไง เดี๋ยวมาเริ่มดีกว่า เริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเวอร์ชั่นแต่ละเวอร์ชั่นเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนี่มันแตกต่างยังไง แต่เวอร์ชันหนึ่งอ่ะ อ่าที่ผมได้ของมานี่ มันก็จะตัวใหญ่กว่าเวอร์ชั่นสองนะครับนี่ฮะดูลักษณะนะครับนี่ มันก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างครับนี่ ตัวเวอร์ชันหนึ่งจะใหญ่กว่า ที่ผมซื้อมานะณปัจจุบัน ส่วนเวอร์ชั่นสองจะเล็กกว่า เนี่ยครับ ที่ผมได้ซื้อมานะครับ อันนี้จะเป็นกล่องของ Pop It นะครับ ตัวนี้ นี่ อ่าส่วนกล่องอ่ารุ่นเนี้ยที่เขาผลิตทำออกมาเนี่ย จะมีตัว คุโรมินี่ฮะคุโรมิจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ส่วนสองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสไปเดอร์แมน นี่ฮะเป็นรูปสไปเดอร์แมนให้เลือกนะครับ จะเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตา อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทไม่แพงนะครับ เก้าสิบเก้า บาท ก็ เนื้องานก็ตัวนี้ก็เนี่ยฮะเนียน อันนี้ก็ผมได้ทำการทดลองเล่นมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าดีมากตัวนี้ ตัวนี้โอเค ส่วนเจ้าเวอร์ชันหนึ่งอ่ะมันรูปร่างโตเพราะว่ามันเหมือนว่า อ่าเขาออกแบบเพื่อออกมาเล่นเอเขาเรียกออกมาขายครั้งแรกมันก็จะดูใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ เวอร์ชันนี้ก็มีปัญหาเยอะนะครับพอเวลาเล่นๆไปแล้วมันก็ดับไปเองนะครับก็มันมีหลายอย่างที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ก็มีทั้งเล่นๆแล้วก็อยู่ดีตัวเครื่องมันดับไปเองอะไรเงี้ย ก็เข้าไปดูได้นะครับว่าการแก้ไขคร่าวๆ แต่ถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้ก็ซื้อใหม่ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก ซื้อใหม่ก็เนี่ยที่อย่างที่ที่ผมบอกอะ ซื้อใหม่มันก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นสองแล้วก็ดูดูดูในแอปอะครับมันมันจะมีบอกครับรุ่นเวอร์ชั่นสองกดปุ่มง่าย ผิวโอ้โหแบบเล่นแบบกดง่ายง่ายง่ายมากๆเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ ถูกด้วยไม่แพงเก้าสิบเก้าบาทซื้อใหม่เถอะครับอย่าไป แกะซ่อมเลย หรือใครจะลองซ่อมดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดซ่อมไม่ได้ก็อย่าไปให้ช่างเลยแพงเปลืองตังค์เปล่าๆเพราะว่า เขาก็จะคิดค่าช่างเนี่ยอย่างน้อยก็ห้าหกสิบหรือเป็นร้อยก็คุณก็ไปซื้อใหม่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันให้ดูเลยดีกว่าว่าข้อแตกต่าง ของตัว เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนี่มันเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบของเจ้าเวอร์ชันหนึ่งก่อนนะครับ ว่า จะเล่น smooth แค่ไหนนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะลองทดสอบการเล่นดูให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะปุ่มนี่มันจะ smooth แค่ไหนนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยเปิดเครื่องครับ เอ
Welcome to the puzzle game.
อ่าเรากดไปก่อน เนี่ยไฟมันไม่ดับเลยครับเราต้องกดลึกๆ เนี่ยเราจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยครับเนี่ย เราต้องกดย้ำเข้าไปฮะเนี่ย ให้มันโดนสวิตช์นะครับ เด็กก็อาจจะเล่นไปแรกๆอ่ะอาจจะสนุก
Level two.
เนี่ย เนี่ยทำแบบเนี้ย เราต้องกดเข้าไปลึกๆหน่อยฮะเนี่ย แต่แรกๆมันอาจจะดีหน่อยฮะแต่นี้ผมซื้อมา ก็หลายเดือนแล้วครับ
Level three.
นะฮะ เนี่ย เริ่มใหม่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวเวอร์ชั่นสองดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปิดก่อน เวอร์ชันสองนะครับ
Welcome to the push game.
อ่าเป็นไงบ้างครับกดนิ่มกว่ากันบานเลย
Level two.
แล้วมันจะเล่นได้ไปไกลได้นะครับ ตัวใหม่นี้มันจะทั้งหมดร้อยด่านนะ ครับ
Level three.
มันจะมีทั้งหมดร้อยด่าน ตัวเวอร์ชั่นสองตัวเนี้ยครับ เนี่ยเป็นไงบ้างครับ เนี่ยมันกดกดมันนิ่มมากเลยอะ
Level four.
เนี่ย number four ละ นะฮะ
Level five.
เนี่ยมันง่ายมาก เนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยไปหาซื้อได้เลยนะครับ ไม่แพงนะครับ เก้าสิบเก้า บาท ให้พ่อแม่จ่ายตังค์ให้ก็ได้ ราคาถูกถูก เนี่ย เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาทำการเนี่ยทดสอบปุ่มดูว่ามันนิ่มนิ่มแค่ไหนเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
Level seven.
number seven แล้วเนี่ย นี่ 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 อ่า ลองตัวนี้ใหม่ นี่ ลองตัวนี้ใหม่ ดูความแข็งของมัน
Puzzle game.
นี่มันต้อง อันนี้ต้องใช้แรงเยอะเลย เห็นข้อแตกต่างไหมครับ เนี่ย แค่มีสองตัวนี้คุณจะเลือกเล่นอันไหนกัน มันก็ต้องตัวใหม่ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเสียเวลามากครับ เนี่ย กว่าจะไปกว่าจะผ่านแต่ละด่านนะฮะ มันเสียเวลามาก เนี่ย ว่าไปแล้ว โอเคนะครับ ครับท่านผู้ชมน้องๆหนูๆนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ Pop It ที่ผมได้ทำการทดสอบการเล่นทดสอบปุ่มนะครับ นะฮะทดสอบปุ่ม ว่ามันกดนิ่มแค่ไหนนะครับ ระหว่าง ระหว่างสองเวอร์ชันนี้ฮะ ก็บทสรุปคือตัวนี้เล่นดีกว่ากันเยอะหนึ่งแตะลงก็ใช้งานได้เลย นิ่ม แต่ตัวนี้ถ้าเกิดบางปุ่มอ่ะ เจ้าตัวเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดบางปุ่มเรากดไม่ลงเราก็ต้องย้ำลงไปอีกนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็แค่แตะ แตะแล้วมันก็โอเค มันก็ใช้งานได้เลยนะ การผ่านด่านอะไรมันก็จะไปง่ายกว่าครับ ตัวเวอร์ชันสองนะครับ แต่ตัวนี้กว่าจะผ่านไปแต่ละด่านนะครับ มันยากเย็นและ และถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยเราเล่นไปนานๆน่ะ ปุ่มมันก็จะมีปัญหานะครับ โดยการกดแล้วมันจะเมื่อยมืออันเนี้ยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เออ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าอยากจะให้ช่องพี่นัทจ๋าทำอะไรครับ ก็คอมเมนต์มาได้ ก็ช่องพี่นัทจ๋าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ